ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมKNONzครับกับ การรีวิวคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่ผมใช้ในการพากย์ในการ stream ต่างๆครับคุณผู้ชมเอ้ยตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ทางการอะไรมากมายนะก็เป็นแบบว่าคลิปเฮฮา ปาจิงโกะแล้วก็น้ำเต้าหู้เอ้ยอันนั้นปาต้องโกะแล้วไม่ใช่ปาจิงโกะ <laughs> โอเคครับนี่ครับมันจะมีอะไรบ้างนะก็ จะไปรับชมกันได้เลยครับผู้ชม นี่ครับก็ เป็นเอาเมาส์ เป็น ไอตัวนี้นะ โซวี่ สองสี่หนึ่งหนึ่ง พี ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ที่ผมใช้เล่นเกมอยู่ปัจจุบันเรียก frame rate ได้ค่อนข้างเยอะแต่ก็ตันที่ร้อยสี่สิบสี่แหละไม่มีอะไรไปดูด้านฝั่งโน้น BenQ จี ดับเบิลยู สองสองห้า ตัวนี้จะหก หกสิบห้าเฮิร์ตซ์หรือเจ็ดสิบห้าเฮิร์ตซ์จะไม่ได้ครับ นี่ตัวนี้นะ เรามาไปที่หูฟัง headphone HyperX Cloud ทู แล้วก็ มาเป็นไมค์ตัวนี้ครับอ่าตอนนี้ก็ซื้อได้ประมาณหนึ่งละ เกือบปีละ เป็น HyperX Cloudcast ผมบอกได้เลยว่าเสียงแบบดีจัดแล้วก็มี มีหลายทิศทางด้วยนะมาเลยเลย แล้วก็ตัดมาตรงนี้ โอ้โหตัวคอมโคตรรกนี่จะเป็น sound card ที่แปลงจากหูฟังไอ้ตัวนี้ใช่ไหมตอนแรกเขามี sound card อยู่แต่ว่าผมมี sound card แยก ก็ใช้เป็นตัวนี้แทน อ่า อะไรนะ Vital สามจุดหนึ่ง เป็น sound card ที่แต่ก่อนเนี่ยโอ้โหว้าวซ่าเลยที่แบบว่าผมซื้อมาตั้งนาน นานมากๆครับ โอเค ไปไงต่ออ่ะตอนนี้จะเป็น sound card ที่ผมขายใน TikTok นะ ตอนนี้คือสามารถปรับแสงพวกเอ้ยปรับกดเอฟเฟกต์ได้เปลี่ยนเสียงพูดให้เป็น auto-tune ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าจะไม่ได้ใช้ไมค์นี้นะมันจะไปใช้ไมค์นู้น เพราะว่าไมค์นี้มันเสียบกับ sound card ที่ไม่ได้ เออไมค์นู้นมันจะอ่า มันจะพูดได้สองสองเครื่องเลยแต่แต่ว่าไมค์เนี้ยผมผมเอาไว้พากย์เกม โอเค ต่อไปที่คีย์บอร์ดนี่ครับ ตอนนี้เซติคัสโซวี ซื้อมากับ ก็ประมาณหนึ่งละประมาณ สามสี่ ปีละครับใช้แบบโคตรทน แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้คีย์บอร์ดเหมือน control มันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็ขี้คงขี้คายเนี้ย มันติดครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้ นี่คือ G Pro คีย์บอร์ด Gaming ใช่ไหม ตัวนี้เลยตอนนี้แฟนผมซื้อให้ราคากี่บาทนะตัว
จำไม่
ตอนนี้ก็
สี่พัน
ไม่ถึงสี่
สี่พัน สี่พันสามพันเจ็ด
ไม่ถึง สามพันปลายๆครับไม่อ่าไม่ถึงสี่พัน นี่ก็เป็น ไม่ถึง น่าไม่รวมกับค่าส่งนะ เออเนี่ยครับตอนนี้จะเป็น blue switch แต่หมอนี่จะเป็น optical ใช่เปล่าไม่รู้ผมมั่วทรงไปงั้นแหละ <laughs> โอเคแล้วนี่ครับมาที่เมาส์ ตอนนี้จะเป็น G Pro Wireless Super Light ตอนนี้ซื้อมามือหนึ่งก็ น่าจะ สี่ สี่พันสามมั้ง น่าจะสี่พันสามนะตัวนี้ที่ซื้อมา
สี่พันสามสี่พันเจ็ด
อะไร Superlight อ่ะ สี่พันสาม G Pro สามพันเจ็ด Superlight สี่พันสาม อะไรมึงเนี่ย นู่นตัวที่มึงซื้อนู่น ใช่ไหม อ่ะต่อกัน <laughs> แล้วก็ตัวนี้ Zowie เอฟ เค ทู ทรง balance ตัวนี้ผมก็ ใช้ เครื่องนี้มันหนึ่งเครื่องจะใช้เมาส์แบบว่า ไม่เหมือนกันเครื่องนี้ก็ มันเป็นเมาส์เล่นเกมไงเมาส์แพงๆหน่อยก็เออเอามาเล่นเกมส่วนเมาส์นี้ แต่ก่อนก็แพงนะแต่ก่อนก็เกือบสามพันเลยแต่ว่าตอนนี้แม่งยินเคไม่ถึงพัน นี่มันก็จะมาอยู่เมาส์นี้แทนคน stream สองเครื่องเขาน่าจะรู้กันดี โอเคครับแล้วก็ต่อไปเป็น โอ้โห เย็ดเค ซักมากนะ นี่ต้องต้องอยู่ว่า เอ่อ ซัก ซักเขียนไงวะ ซัก <laughs> โอ้โห มันเขียนได้อ่ะ คือมันต้องเอาไปซักได้แล้วนะไอ้แบบรองเมาส์ตรงเนี้ย อ่ะ เป็น Zowie เป็นรุ่น Zowie เออแต่ก่อนผมข้าง Zowie เมาส์ Zowie จอ Zowie นะครับแผ่นเออแผ่นรองเมาส์เป็น Zowie ครับ รู้สึกว่าจะเป็นทรง speed มั้ง น่าจะเป็น speed นะแผ่นแผ่นแผ่นมันเป็น speed ก็ซื้อมาตอนนั้นประมาณ พันพันกว่าบาทครับ แต่ว่านานมาละประมาณ สี่ห้าปีละโอเคไปต่อที่ พี ซี เลย นี่ครับ ผมสั่งประกอบมาเขาตอนนั้นประมาณมันเป็น ไอ สาม Gen สิบเอ็ด หรือ Gen สิบสอง นี่แหละไม่แน่ใจ หรือว่า Gen สิบสาม วะมันแบบเป็นเป็น ไอ สาม ที่แบบ มาใหม่เลย ไอตัวนี้นะไอตัวนี้คือเครื่องเล่นเกมนะ ปึ๊บ ไอ สาม Gen สิบสอง สิบสาม หรือเปล่าไม่แน่ใจเออรอบสองแล้วผมพูดแล้วก็การ์ดจอ GeForce สองศูนย์หกศูนย์ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ หกกิกครับ แรมในการ์ดจอแล้วก็ supply รู้สึกว่าจะเป็นหกร้อยวัตต์ นี่นี่นี่หกร้อยวัตต์ ของ Air Air Cool เออ นี่ครับก็ไม่มีอะไรมากแรมก็สิบหกกิกบัสสามพันสอง ถือว่าคุ้มนะด้วยที ประกอบเข้าไปแล้วมันแบบว่าเปลี่ยนส้มเปลี่ยนสีนี่มันก็เปลี่ยนได้นะแต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยน โอเคต่อไป อันนี้จะเป็นเครื่อง stream นะคุณผู้ชมเครื่อง stream นี่เป็นเครื่องคอมที่แบบว่าเก่าเลย เป็นเครื่องแบบคอมคอมเก่าที่ผมประกอบมา ตั้งแต่สามสี่ปีละสเปคก็จะมี ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับแล้วก็ แรมสอง สองพันสี่ bus สามสิบหกกิก เมนบอร์ดรู้สึกว่าจะเป็น เอช สามเจ็ดศูนย์ Gaming มั้งตอนนี้ราคาแบบว่าตกมากละ แต่ว่ามันบอร์ดตัวนี้มันก็ไม่ไม่ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคุณผู้ชม ผมก็ไม่อยากจะอัพอะ เปลืองตังค์ <laughs> ไม่ใช่อะไรอ่ะ นี่แล้วก็เป็นหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์การ์ดจอตัวนี้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ที ไอ ที่คูเตอร์ ไอ ที ที่ผมซื้อเครื่องคอมเครื่องนี้มาเนี่ย เขามาให้ผมใช้แน่ยังไงก็คุณผู้ชมไปรับหาซื้อกันได้ supply ของ Thermaltake Smart อาร์ จี บี เจ็ดร้อย วัตต์ นี่แล้วก็เป็นพวก เคสของ Thermaltake เหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ก่อนเนี่ยมันจะใช้เป็นชุดน้ำแล้วตอนนี้ชุดน้ำมันรู้สึกว่ามันจะมีปัญหา ชุดน้ำมีปัญหาปุ๊บเออผมก็นึกว่าต้องเปลี่ยนซิลิโคนบ่อยๆโอ้โหแล้วแม่งผมเปลี่ยนหรือว่าหลอดละเขาเรียกอะไรนะเดือนเดือนละหลอดเดือนละหลอดเนี้ยไม่ไหวจริง ผมก็ชัวร์เลยเออเฮียชุดน้ำมีปัญหาละถอดเปลี่ยนแม่งเลยไปเอา heatsink ของ Cooler Master มาใส่อันนี้ใส่เองครับ แล้วก็ไม่มีละอันนี้ก็กล่องโง่ๆไม่มีอะไร <laughs> ปลั๊กสายไฟ นะแม่ดูเรียบร้อยสะอาดตาเหลือเกินโอเค นี่ครับก็สำหรับไอ้เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง stream ครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็น เครื่องเล่นเกมมันจะแยกมันจะแยกสองหน้าที่กันจะได้แบบว่าตอนเล่นเกมจะได้ smooth มากขึ้นไม่มีการเขาเรียกอะไรแยกหน้าที่กันว่าง่ายๆงั้นเถอะ แล้วก็อ่ะอย่าลืมนี่ครับ stream สองเครื่องมันก็ต้องมีตัวนี้เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมผมไม่ได้แกะให้นะผมเกลียด นี่ Elgato ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าละ Elgato ที่ผมใช้ คือมันจะ ส่งภาพนี้ เอ้ยไม่ใช่มันจะส่งภาพจากเครื่องเล่นเกมเนี่ยมาเครื่องที่ stream เสร็จแล้วก็ stream จะส่งถ่ายทอดสดเออแค่นั้นแหละไม่มีอะไร อย่างที่บอกว่าแบบเป็นคลิปแบบไม่ได้ทางการมากมายนะคุณผู้ชมนะอ่ะแล้วก็นี่เก้าอี้โง่ๆตัวหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ พัดลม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  แบบว่าเป่าแล้วเย็นสบายเลยนะคุณผู้ชมนะ ผมนึกว่าฮอ ดูดินะ ผมนึกว่าเฮลิคอปเตอร์มา ใช่ป่าวะ เออตอนตอนตอนแรกซื้อมานี่คือเขาแรงกว่านี้นะ นี่ก็ไว้เป่าขาคุณผู้ชมฟังเสียงดิ <laughs> ไอ้พวกคอมพิวเตอร์ก็หลักๆก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว สำหรับ อ่า พวกอุปกรณ์ในการ stream ในการพากย์ในการเล่นเกมของต่างๆอ๋อแล้วก็อย่าลืมนี่เก้าอี้ตัวนี้ที่ผมใช้ เอ๊ะ AndaSeat C Pro สองตอนนี้โดนมา ประมาณหมื่นห้ามั้ง เอ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้ผมผมไปซื้อมือสองมา มือสองนี่ประมาณหมื่นสาม ซื้อกับ ซื้อกับคนในซื้อกับคนในกลุ่มครับผมซื้อกับคนในกลุ่มมาได้ประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสามนี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วก็ เกือบหมื่นห้าเพราะว่าต้องเติมน้ำมันน้ำมันไปเอาอีกโอเคครับอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอี กล้องและ stream สด สี่ เก้าสองสอง ใช่ป่าวะ สี่ เก้า สี่ เก้าสองสอง Pro หรือว่า Gaming หรือเปล่าอะไรสักอย่างที่มัน ที่มันอัพมา อัพมาอีกหนึ่งเวอร์ชันอะ จาก สี่ เก้าสองสอง ธรรมดา นั่นแหละ โอเคผู้ชมก็จบไปแล้วครับสำหรับ คลิปรีวิวชิวๆนะครับสเปค พี ซี ของผมนั่นเอง ก็ยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจให้ด้วยละกันครับผู้ชมหนึ่งกำลังใจดีๆจากคุณผู้ชมครับส่วนวันหน้า เฮ้ยไม่ใช่สิส่วนแบบว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปอีกดีเดี๋ยว กดกดกดซับไว้นะครับผู้ชมเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนโอเคครับตอนวันนี้ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ